คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เสียงเบิ่งไอ้เฮ็ดให้เฒ่าหยังพอพอพอไผคือหยังก็
ครับ คุณป้าไพ
เออปะปะไผนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เสียงเฮ็ดให้เลาแล้วบัดนี้ก็เลยเสี่ยงเลขต่อนะ
อืม ครับ
เสี่ยงเลขต่อบ่เข้าแหม
มันบ่เข้า
บ่บ่บ่พอเข้าเลยมื้อนั้นเฮ็ดต่อมาอีกเลยมื้อมื้อหลังมาเฮ็ดต่อ
อืม ครับ
เออเฮ็ดเฮ็ดต่อมามือมือหลังมือมือเมื่อสิออกคือจั่งมื้ออื่นนี่ล่ะ
อืม ๆ
เออที่ก็เฮ็ดแต่ในคืนนี้
ครับ
เออเฮ็ดเฮ็ดต่อ
อืม
คืนคืนที่วิเนี่ยมันบ่เข้า
ครับ
เออมาเฮ็ดคืนที่สองมามันให้จั่งซี้มันว่าอันนั้นไอ้ขันห้ามันว่าเออ
มันว่าให้แต่งขันห้าให้
บ่มันมันบอกนะมันบอกว่าขันห้ามันมันมันออกอันนั้นศูนย์ห้านะ
อ๋อ งวดที่แล้ว
เออเออเอองวดงวดที่แล้วมาวังหนึ่งนี่นะ
ครับ ครับ
บัดนี้บัดบัดมาให้อันนั้นแม่บักรักเนี่ยอีสมเพียรนี่ไปซื้อ
ครับ
เขาว่าเขาอั้นป้าจะมันเสียเสียใจคักเลยบัดบัดเลข
ให้ให้ให้ ให้ ให้สมเพียรไปซื้อ ศูนย์ห้า ให้เขาบอกว่าอั้น
เออ เออมันอั้น
โอ้ย
เออบัดนี้ซื้อซื้ออันนั้นหาแปดเขาก็ว่าอั้นอีกบัด
อืม
เออก็เลยเลยบ่ได้ซื้อเลยแล้วนี้ก็ซื้อเสียมังเนาะว่าสิบสอง
เนาะ ครับ ครับอืม
บ้านก็อันนั้นซื้อรางบนนี่ไอ้อินเชียนก็ให้ให้ซื้อไอ้รางรางบนห้าสิบบาทท่านี้ก็ซื้อห้าสิบบาทรางบนมาเสียงเบิ่งบ่เข้า
มันบ่เข้า
เออบ่เข้าบ่ออกว่าซั่น
มันบ่ออก
เออบัดนี้บ่บ่ได้ถามอันนั้นอันอีสมเพียรบ่ได้ถามมันเด้
อืม
มันว่าให้ให้ไม่ให้มันไปซื้อเลขให้นี่เด้อว่าซั่น
ครับ
มันว่าเขาอั้นมันว่า
อืม
อันนี้เลขคือคือเสียงกับมึงเนี่ยไอ้มันมันบ่ออกว่าซั่น
อือ ๆ
เออว่าว่ามันมันบอกบ้านก็เลยถามมันจักมันออกจังไดดอกคักก็เลยว่าอันนั้นให้เงินมันไปมาซื้อเลข
ครับ ให้เงินไปซื้อเลขเลย
เมื่อบัดนี้ให้เงินมาซื้อเลขนี่เลขที่ขันงวดมือมือเบอร์สิออกกัน
อืม
ว่าว่ามันให้ศูนย์มันมันมันให้ขันหาเนี่ยมันมันมันออกศูนย์ห้า
ครับ
เออมันมันออกสี่ศูนย์ห้า
อืม สี่ศูนย์ห้า งวดที่แล้ว
เอองวดที่แล้วนี่ล่ะมันมันให้
ฝันได้เต็ม ๆเลย แต่ว่ามันจะร้ายแรงให้เป็นเลขอั้น
เออบ้านนี้บัดให้มันมาซื้อเลขกันบัดมันมันเพิ่นลบไปซื้อเลขอันนั้นสิบสองคือเก่าร้อยหนึ่ง
อืม เออ
เท่าเท่านั้นเองซื้อซื้อเลขเบิดสองร้อยเท่านั้นเอง
อืม อืม ซื้อไง
สองคน
ต่อไปนี่สิเอางวดวันที่หนึ่งเด้อบัดเทื่อนี้ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี่สิฮอดนี่อีกบ่ฝันจั่งใดแหน่
อา ผันบ่
เออครับเล่าความฝันให้ฟังแหน่
ผัน ผันผันจั่งซี้หวาผันว่าไปยามไชไอ้นั่นได้ปลามาบักหลายเลยแต่ว่าหากเป็นปลาน้อยแต่ว่าปลาใหญ่หากบ่หลายปลาอันนั้น ปลานิลนี่แม่เท่าฝ่ามือนี่มัน
ปัส อืม
ก็หลายโตอยู่ดอก
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นละสิบกว่าโต นอกนั้นปลาน้อยหัวกองตูนพูน
อืม ปลาน้อยหลายแรง
หลายให้กองกองกองตูนพูนอยู่สักทำนี่แหล้วโอ้
มันถูกมันถูกแต่ปลาน้อย น่าสิถูกเลขตินี่สิถูกเลขสิถูกเลขตินี่
ฮะ จักแหล้วก็ว่า <coughs> ว่าก็บ่ถือแหล้วคันบ่ได้เสี่ยงเบิ่งบ่ซื้อ
อืม อืม ว่า
เออสิสิบ่เล่น
ว่า
เออคันสิเสี่ยงเบิ่ง
เอาพ่อใหญ่ฝันได้ฝันเป็นตัวเลขได้ตัวใดแหน่งวดนี้บอกลูกบอกหลานแหน่
มันมันมันบ่ผัน ผันผันเป็นตัวเลข
จ้ะ
เออบ่บ่ผันว่าสิเป็นตาซื้อนะ
อืม
เออคันซื้อก็ย้านมันเสียเงิน
บ่
เออก็ก็ก็สิบ่อยากบอกบอกบอกไปก็ย้านมันมัน
อืม
มันมันมันบ่ออก
อืมบ่ออกก็บ่เป็นหยังพ่อใหญ่เพราะว่าเขารออยู่
ฮะ
งวดนี้งวดนี้มีคนรอเลขพ่อใหญ่หลายอยู่
บ่
ครับ
มาให้
ว่าจั่งใดก็
คือไปให้เสี่ยงเบิ่งก่อนเปหยังเหรอ
มาบอกให้แหน่เด้อว่าซั่น ฮะ
มื้อแลงนี่ก็ให้เขาเงินช่วยให้เสี่ยงเบิ่งก่อนเปหยัง
สิเสี่ยงตัวใดสิเสี่ยงตัวใดเอาคิดว่า
ก็แล้วเสี่ยงหาเอาดิ มันมันมันบ่แม่นสิได้เลขมามาเสี่ยงเดะ
สิเสี่ยงหา อืม
เสี่ยงหายังว่า
อืม
เออสิขอเลขทั้งทั้งเทวบุตรเทวดาพู้น
อืม
เออแม่นางธรณีพู้น
อืม
เออที่บอกของรักษาอยู่เทิงตาราง
อืม อืม
เทวดาพู้นให้เพิ่นบอก
อืม
เอ้ยมีเลขเทวดาเด้เพิ่นเพิ่นอันนั้นให้อันนั้น
ให้มาบอก
เออ
อืม
ขันขันห้านี่
บ่
เลขเทวดาเด้เพิ่นบอก
อืม
นี่เนี่ยคันเพิ่นบอกเพิ่นก็บอกมาชัดๆจังซี้ติ
บอกมาตรงๆเลย
เออคันแม่น
คือศูนย์ห้าบ่หนึ่งนี่
เออ อันนั้นคันให้เลขคันบ่บอกก็ให้เป็นตัวเลข
อืม
เห็น
อืม
เออคันให้คันเป็นคนเด้
อืม
เออย่างย่างมาให้เห็น
อา
วังนี่เนาะวังไอ้ เสียงเบิ่งไอ้เลขกันมันมันบ่ออกเก้าสองนั่น
อืมๆๆ
มายังว่าอันนั้น เจ้าของบัตรไปไปเสียวินอยู่ไอ้ บ้านกระแสอุดม
อืม
เออไปเลย บ้านนี่ผัดลืมเบิ่งเบิ่งเลขในในน้ำมนต์แม่ไอ้เฮ็ดสองเทื่อ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเทื่อหนึ่งเจิมสามพระภูมิ
อืม
เจิมศาลพระภูมิแล้ว
อืม
ผัดลืมเบิ่งเลข
ลืมเบิ่งเลข
เออลืมลืมเบิ่งเลขมานี่มาเสียวินผ้าพาบัดนี้กินข้าวแล้ว
อืม อืม อืม
เออเสียวินผ้าพา บ้านนี่บัดเจ้าของบัด เอาขัน ดอกไม้นี่ไปจุ่มกวนซะโอ้ยว่าลืมเบิ่งเลขตัวนี่ว่า
อืม
เออแกะเลยบ่ได้บอกเขาเออบ่ได้บอกหมอสิทธิ์ เนี่ยผู้ผู้หมอมาเอาไปเซเว่นเนี่ย
อืม
เออถึงเมียหมอนี่ล่ะก็เลยเลยเลยบ่ได้บอก
อ่าพ่อใหญ่มักตัวใดในเลขงวดนี้มักแหน่จักมักแหน่จักตัวหนึ่งมักมักแหน่
บ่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 มักแหม
หือเป็นจั่งใด
บ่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 คิดว่ามักว่า
บ่
เออ
เป็นจั่งใดน้อสิได้เลขเนาะนี่เนาะ
ตั้งว่า
เอาเลขหยังไปซื้อครับ
มื้อ
อืมเอาเลขหยังไปซื้อ
มื้อมื้อนั้นเพียงจังมาหาไอ้เสียงมันก่อนมื้อแลง
มันสิออกได้พ่อใหญ่มื้ออื่นก็ออกได้นี่
มื้ออื่นสิออกเดี๋ยวจะว่ามา มายามมื้อเช้า
ให้มายามมื้อเช้า
เออ มายามมื้อเช้ามันซื้อทันอยู่ดอก
อืม
มามายามมื้อเช้า
อืม
นี่ใจเสี่ยงเสี่ยงเบิ่งก่อน
อืม
ให้เสี่ยงเบิ่งก่อน
เสียเบิ่งก่อน
เออ ไอ้ที่ผ่านมาที่ป้ามาหลายๆนั่นอันนั้นโอ้ยคนมามาเบิ่งป้าหลายแม่ไอ้หมอพอหมอหมอพ่อใหญ่โอแล้วก็พ่อใหญ่วาด
อืม อืม
แล้วก็แม่นง
อืม
เออแม่นงนี่เราเอาไอ้ไปตองมาอันนั้นใส่ป้าแล้วก็เราว่าตอนนี้จะไปหมอก็เอาเอาเอาเลยป้าเอาเอาไปหลายๆเก็บเลยว่าให้ได้แก่จับป้าอันนั้นปลานิ่มตัวใหญ่ก็เสียไปใส่บนปลาเรากองใส่อันนั้นไอ้ใบตองใบตองกล้วยนะเรามาเราเอาปลาหน่อยใส่แล้วก็ท่านนี่ก็จับเอาปลานิ่มมาถิ่มใส่ให้เราเออก็หลายโตอยู่
อืม อืม
อืมก็ถิ่มใส่มาให้หักหักไว้นะ
บ่แม่นสิปลาก็แปดอะติพ่อใหญ่จับปลานี่
ผีจังว่า
อืม
จับบ่เจ็ดบ่ห้าบ่
ป้าป้า
อืม
เจ็ดห้า
แปดบ่
ปลาแปดบ่
ปลาแปด
อืม
แม่นบ่ล่ะ
บ้านก็ผันผันจังซี่ผันว่าหมอพอคู่ไว้
อืม
อันนั้นหมอไปผูกงัวไว้บ้านนี้ก็โอ้หมอนี่ไปไสหนอคือบ่เห็นล่ะเห็นแต่งัวผูกไว้หรือมานอนในในอันนั้นซุ่มนี่บ่ในกระต๊อบเขาเฮ็ดมุงคุ้มไว้จังซี่
อืม
เออเขาเขาเฮ็ดนอนน่ะบัดบัดไปเปิดเบิ่งหมอผนอนห้วยเขาว่าจะโตบ่มาเบิ่งงัวตัวนั่นว่ะมาอยู่แล้วหมอว่านี่จะว่าฝันเห็นจังซี่เห็นคนตายมันหลายจะสิสิมีศูนย์นำบ่พ่อว่า
อืม มีศูนย์
แต่ว่าผันผันเห็นพ่อคู่ไหว
ฮะ ถ้าเห็นคนตายนี่มีศูนย์เลยบ่
ผัน
เออๆๆๆ เออ
หมอพอคู่ไว้นั่น
อืมมักศูนย์นำมักศูนย์
พ่อใหญ่แล้วมักศูนย์งวดนี่ศูนย์
มักศูนย์
ศูนย์หยังอีกแน่พ่อใหญ่เอ้า
ศูนย์
ฮะ
ไล่มาเบิ่งจักตัวหนึ่งเบิ่ง
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าติ
บ่ก็ก็บ่มักดอกสูเนี่ยแต่ว่าหากเว้าให้ฟังเว้าในความฝันซื่อๆเออเว้าความความฝันว่าหมอหมอนอน
บ่ อ๋อเว้านำความฝัน
อยู่อยู่ในหันว่าซั่นดอกนอนอยู่ในในส้มเขานั่น
เออ
เอองัวหมอก็ผูกอ้อมข้าง
สมสมที่บิง
อืม
แล้ว
อืม
แม่ก็บ่บ่เชื่อว่าเป็นตัวเลข
อืม
นะก็ก็สิบ่มั่นใจมันนี่
อืม
เออคันเชื่อว่าเป็นตัวเลข อันนี้คันคือจั่งเลขเสี่ยงนั่นของของที่ คันมันให้มาสิของที่ ตีเป็นตัวเลข
ซื้อ ตีเป็นตัวเลขได้เลยซื้อเหล้ากินได้ท่าเลยถ้าเห็น
เออ เออ เออ
อืม
จบเบิ่งก่อนมื้ออื่นจั่งมายามมื้อเช้าเด้อ
มื้ออื่นยามมื้อเช้า
เออๆมามามายามมื้อเช้าให้เสี่ยงเบิ่งก่อนเขา
อืม
คันมันเข้าก็จั่งสิได้บอกจั่งสิซื้อมันจั่งสิบ่เสียเงิน
อืม
เออคันมันบ่เข้าก็สิ สิบ่ให้ซื้อ
เอฟ ซี อดเด้บัดเทื่อนี้
ฮะ
เอฟ ซี สิอดเด้บัดเทื่อนี้
<laughs> เออ
เอฟ ซี ก็อยากไปเสี่ยงมื้อแลงคือกัน
บ้าเฮ็ดจั่งใดมันมันบ่ได้อันนั้นแหละสิเสี่ยงเบิ่งเลขได้ จั่งว่า เอ่อ
เฮ็ดจั่งใดสิได้เลข
แล้ว จั่งว่าก็เห็นปลากองไว้นี่ก็
ป้ากล้องไว้ป้า
เออได้มาไปยามมาสองเทื่อ
อืม
เออใส่อันนั้นกระด้งไว้สิ
อืม
มานี่ก็ไปเอามาอีก มาเทใส่กับบักหลายแม่บัดนี้ ก็เจ้าว่าหมอพ่อใหญ่โอเจ้าว่าเดี๋ยวมาเบิ่งกับพ่อใหญ่หวาย กับป้านงคนมาเบิ่งก็เบิ่งหลายทีเบิ่งป้าเออเอาไปกินเด้ออันนี้ว่า
อืม อืม
ป้าบอกก็ มีแต่ป้านงเท่านั้นล่ะเราเอาไปตองมาใส่เอา
อืม
เออ ไปตองกล้วย เออ มาใส่เอา
ปลาซิวปลาซิวบ่
เออปลาซิวปลาซิวน้อย
ปลาซิวน้อย
เออหลาย
ได้หลายแฮง
นะว่า เออหลายหลายตัวอยู่ว่ากล้องบักตูนพูนสูงสูงสับเนี่ย
อืมกล้องบักอย่างใหญ่เลย
เออบ้านนี้ก็ บ้านนี้นี่แต่ว่าบ่หลายดอกนั่นละสิบกว่าตัวนี่แหละ ก็เลยคือว่ามันถมอยู่ในป่าแหละอยู่ใน กองป่าก็บ่จักแล้วตอนนี้เห็นแต่มันอยู่ข้างนอกเลยจับ จับอันนั้นสิไปให้ป้านง นี่แหละแต่ว่าป้านงนี่เราคนผู้เดียวนี่มันสิตีเป็นเลขหยังคันมันสิตีเป็นเลขนะ ก็ทั้งอันนั้นพ่อใหญ่ว่า ทั้งหมอพ่อใหญ่โอ นี่แต่ว่ามันสิตีเป็นเลขจั่งใดจังว่า พวกนั้นเขาเจ้าบ่ได้เอาดอกป่า
อืม
อ่าสิเอาแต่ป้านงคนคนเดียว
อืม อ่ะพ่อใหญ่
หือ
ถ้าบ่ได้เลขก็สิให้พ่อใหญ่เฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะสิเขียนใส่ดินให้ก็ย้านบ่รู้อีกสิให้เขียนใส่ดินให้คือเก่าก็ย้านบ่รู้เดี๋ยวนั่งสมาธิเบิ่งอีกก่อนซั้นนะเอ้าเผื่อพ่อใหญ่เลาบอกมึงสิอวยพรให้ลูกหลานเลยบ่ประเทศนี้
ฮะ ว่าว่าสิบ่อยากบอกแล้วมันมันย้านมันเสียเงินนะก็สิบ่อยากบอก
อ่ะ บ่
เออบ่แม่นหยังดอก
เอาให้มันแม่นก่อนจั่งสิบอก
ฮะ
เอาให้มันแม่นก่อนจั่งบอกเนาะ
เออให้ให้แม่นๆจั่งจั่งสิบอกคันมันบ่แม่นนี่บ่บ่อยากให้
บ่อยากบอก
บ่บ่อยากบอกมันสิเสียเงิน
อ๋อ
อืมมันเป็นจั่งซี้บ่บ่ได้ห้ามอิหยังดอก
บ่
เออห้ามว่าไปซื้อมันก็สิบ่บ่ออกมันสิเสียเงินซื่อๆ
มันสิบ่ออกมันสิเสียเงินซื่อๆเอาไว้จั่งซี้คุณผู้ชมเอาไว้ให้พ่อใหญ่แม่นๆก่อนคิ้วๆก่อนเดี๋ยวสิบอกเอง
เออเสียเงินซื่อๆ เออ
เนาะเดี๋ยวสิบอกเองเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออๆๆๆเออๆๆเออจั่งซี้ก็แล้วเดี๋ยว
จั่งซี้ดีกว่าเนาะฮะ
เออ
รถมาหาจะข้าวมื้ออื่นเช้าเนาะ
เออเออคันคันได้จั่งไปซื้อ
เออทางถ้าได้จั่งไปซื้อ
เออคันคันคันบ่ได้ก็เมือซื่อๆ
ถ้า เมื่อซื่อๆบ่ต้องไปซื้อ
<laughs> บ่ต้องไปซื้อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียเงินเด้อ
มันสิเสียเงินแม่นได้พ่อใหญ่เอาอวยพรให้ลูกหลาน
เออๆๆ บ่
แม่นครับเป่าคาถาให้พร้อม
เออๆ
อวยพร
เออใช่ใช่ล่ะ
ให้ ให้คุณผู้ชมที่เบิ่งอยู่นี่นำนำ
นี่นะสิอวยพรให้ผู้นั่งอยู่นำนี่นะ
โอ้ผมนั่งอยู่นำนี่ครับอ่ะสาธุอ่ะ
เออนั่งอยู่นำมันให้เขา
ครับนั่งอยู่นำกันนี่พ่อใหญ่นี่
เออๆๆๆ
นี่ล่ะนี่ล่ะเอาอวยพรอวยพร
อาเออๆๆมาสองสองคนคือเก่าบ่
มาสองคนมาสองคน บักไว้คุณ
บ่เออ
มามา
อามาๆๆมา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 นั่งนำกันเลยสิอวยพรให้ไปทางพู้นนำ
เอาสามคนเอาสามคนเดี๋ยวมานั่ง สิอวยพรให้ทำให้ทำมาค้าขึ้น
เออให้ให้
ให้มีแต่คนรัก
บ่ให้
หึ
ให้อวยพรไปให้มันแล้วทีเดียวเลย
เลยให้แล้วเธอเดียวเลย
เออทั้งทั้งเบิด
เอิดมันแน่เอิดมันแน่
เออทั้งทั้งลูกค้า
บ่เอาให้ลูกค้าพร้อม
เออ
เดี๋ยวสิก่อนหินกระดึกบอกไว้คุณก่อน
ให้ให้บอกบอกบอกให้เขาอันนี้เตรียมนบมือไว้ทั้งนั้น
ไว้คุณมานี่มาเอาบอกคำอวยพรนี่
อืมมา
เออ
ให้อวยพรใจสองคนนี่ก็พอมั้ง
สิอวยพร เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมผมสาธุก่อน
บ่
เอาใครเข้ามาอยู่พิมพ์สาธุสาธุนะครับพญายสิอวยพรแล้ว ใครพิมพ์สาธุก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้มีทรัพย์สินเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้าน เด้อเอาสาธุเข้ามานะครับ สาธุเข้ามาพญายสิอวยพรให้แล้ว สาธุสาธุอ่ะพญายลุย
มา
อืม เอาจังไดประเทศนี้
จ้าบัด
สาธุสาธุอ่ะอืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขันมีเคราะห์อย่าให้มาพ่านเด้อขันไม่ม่านก็อย่าให้มาใกล้ ที่ปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อ
สาธุ
ขอให้ลูกหลานนี่ เออให้หายคอหายโศกหายโรคหายภัยหายคอขีดเกลียดจังไรเด้ออย่าพบไม่หานอย่าพานั่นให้ให้ลูกหลานให้อยู่สมเย็นมีสุขอันตรายภัยสุขจะถึงมีมากไกลเจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้
สาธุ สาธุ
ขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ
สาธุ
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องเด้ออยากได้ทองก็ให้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปานน้ำแกงให้ไหลมาลังเข้าให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือ นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านให้มีเงินล้านแลนเข้าเฮือน
สาธุ
ให้มีเงินล้านแลนเข้ามือ เออ
สาธุ
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมกินเย็นเด้อขอให้ทำมาค้าขึ้น
สาธ
ความเจ็บกะยาสูได้ความไข้กะยาสูมีขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุโอมเพียง
ุ อืม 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 รวยทุกคน รวยรวยรวย
ค่ะ
คนเลย
สา